สวัสดีค่ะพ่อตู้แม่ตู้นะคะ แล้วก็สมาชิก Good Idea ที วี ทุกท่านนะคะ พบกับนะคะรายการ สิบ คำถามกับหมอเกรซนะคะ แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้มาตอบคำถาม แต่จะมาแชร์และแบ่งปันประสบการณ์การรักษาเคสนะคะ เคสที่ว่านะคะก็คืออยู่ในโครงการจิตอาสาลูกไข้ยากจนนะคะ ขอเท้าความก่อนนะคะ โครงการจิตอาสาลูกไข้ยากจนของเราเนี่ยนะคะ ก่อตั้งมาหลายปีแล้วนะคะ โดยที่คุณหมอแก้มหอมนะคะได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อรับการรักษาเคสให้กับผู้ป่วยที่ยากจนนะคะ โดยมีค่า ค่ารักษาบูชาพ่อปู่หนึ่งบาทนะคะ แล้วก็คนไข้นะคะ มีความจำนงที่จะรักษาเนี่ยก็จะต้องติดต่อผ่านเข้ามาทางเพจแม่มดกัญชานะคะ และทางคุณหมอก็จะให้ทางรองปูนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมจิตอาสาเนี่ยเข้าไปดูแลลูกไข้โดยประกาศหาจิตอาสาตามพื้นที่จังหวัดต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแล้วก็ไปตรวจสอบดูแลคนป่วยนะคะ และในการมอบยานะคะ เราก็จะส่งยาไปให้กับจิตอาสา ทางจิตอาสาเองก็จะรับยาไปมอบให้กับผู้ป่วยนะคะ เพื่อช่วยเหลือในการดูแลรักษาเคสต่อไปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์การรักษาเคสนะคะ น้องนิดานะคะ น้องนิดาจันทพินิจนะคะ หรือน้องฝ้ายอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ น้องป่วยด้วยโรคมะเร็งแกนสมองค่ะนะคะ ตอนน้องอายุ หก ปีนะคะ หก ขวบ ก็อาศัยอยู่กับคุณย่านะคะ ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ทางบ้านมีฐานะยากจนมากนะคะ เนื่องจากคุณย่าเนี่ยเลี้ยงหลานอยู่คนเดียวนะคะ จะต้องเก็บหน่อไม้ในป่านะคะ เพื่อประทังชีวิตและนำไปขายเพื่อหารายได้มาเลี้ยงหลาน แล้วก็เลี้ยงตัวเองนะคะ ที่บ้านก็มีฐานะยากจนมาก คุณพ่อก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะ เอ่อ ตอนน้อง หกเจ็ด ขวบน้องก็มีอาการป่วยนะคะ เอ่อ มีภาวะอ่อนแรงนะคะ อยู่ๆก็เดินไม่ได้นะคะ สามารถทานอาหารได้แต่ก็กลืนไม่ค่อยลงนะคะ แล้วน้องก็น้ำหนักตัวลดนะคะ ที่สำคัญคือน้องเนี่ยเดินไม่ได้เลยนะคะ ไปหาหมอหมอก็ได้ทำการสแกนสมองและทำการตรวจก็ปรากฏว่าพบว่าเป็นมะเร็งแกนสมองนะคะ แล้วน้องก็พูดไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็หยุด หยุดเรียนเพื่อที่จะรักษาตัวนะคะ พอน้องเอ่อพอทราบว่าเป็นมะเร็งสมองเนี่ยนะคะ ทางบ้านน้องเองนะคะ ก็ตัดสินใจนะคะ ผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดสมองนะคะ ผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกนะคะ แล้วก็ ขายทรัพย์สินมากมายนะคะ ที่ ที่จะไปช่วยเหลือน้องนะคะ ที่มีอยู่นะคะ ก็ขาย ขาย ขายทรัพย์สินเพื่อที่จะรักษาน้องนะคะ แล้วก็ ให้น้องผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดเสร็จก็ทำคีโมนะคะ อาการน้องก็ตอนนั้นก็เหมือนจะดีขึ้นนะคะ ก็ ใช้ชีวิตปกตินะคะ จนผ่านมา สิบ ปีนะคะ จนน้องฝ้ายหรือน้องนิดาเนี่ยนะคะ อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ ในระหว่าง สิบ ปีที่ ที่อยู่บ้านนะคะ ก็ไม่ได้ไป follow ไป follow up case นะคะ หรือว่าได้ไปพบแพทย์ต่อเนื่องนะคะ ปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยนะคะ มะเร็งมันลามค่ะนะคะ มะเร็งลามเต็มสมองเลยจากการทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ตอนอายุ สิบเจ็ด ปีน้องก็มีอาการเอ่อเหมือนเดิมค่ะ ก็คืออยู่ๆก็มีอาการภาวะทางระบบประสาทคือพูดไม่ได้นะคะ เดินไม่ได้นะคะ ที่สำคัญคือเดินไม่ได้นะคะ ทานอาหารได้บ้างแต่ทานได้น้อยลงนะคะ และกลืนลำบากนะคะ แล้วก็มีอา อาการชานะคะ แล้วก็มีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงนะคะ พอแพทย์ได้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ปรากฏว่ามะเร็งเนี่ยได้ลามเต็มสมองเลยนะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาไม่ได้ไป follow up case นะคะ ก็นึกว่าตัวเองหายดีแล้วนะคะ แล้วก็ ปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่ปัจจุบันขอโทษ ก็ตอนที่ไป เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ พอพบว่าเป็นมะเร็งเนี่ยนะคะ ก็ ให้ทำคีโมนะคะ คุณหมอก็ทำการคีโมนะคะ รวมทั้งการผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดทำคีโมเสร็จนะคะ ให้อาหารทางสายยางนะคะ ในการฟีดอาหารเข้าไปทางสายยางนะคะ น้องก็นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แล้วอาการก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ จนในที่สุดผ่านไปประมาณปีกว่านะคะ น้องเองนะคะ ก็ได้ตัดสินใจนะคะ รู้สึกจะเป็นคุณพ่อนะคะ ที่ติดต่อเข้ามาทางเพจแม่มดกัญชา แล้วก็รู้สึกจะมีบินนะคะ คุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะ ลงพื้นที่ไปเยี่ยมนะคะ น้องก็กลายเป็นข่าวดังขึ้นมาทันทีนะคะ ทำให้ เป็นที่รู้จักของของของคนในในแวดวงนะคะ ว่า แวดวงการรักษาว่า เอ๊ะ น้องคนนี้นี่มีฐานะยากจนนะ แล้วก็ประกอบกับคุณบินไปเยี่ยมนะคะ ทางคุณพ่อเองก็ติดต่อมาทางคุณหมอแก้มด้วยนะคะ เนื่องจากว่าคุณพ่อต้องการใช้วิธีแบบแพทย์ทางเลือก ไม่อยากจะให้ลูกสาวผ่าตัดตลอดไปนะคะ แต่อยากจะลองใช้น้ำมันสกัดจากกัญชาดูนะคะ เผื่อว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิม นะคะ ทางคุณหมอแก้มเองก็เมตตานะคะ รับเคสของน้องฝ้ายนะคะ เข้ามาเป็นลูกไข้โครงการจิตอาสายากจนนะคะ แล้วก็อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ ก็มีผอ.แจ็คนะคะ ได้ทำการดูแลน้องนะคะ เป็นจิตอาสาที่ลงพื้นที่นะคะ และ น้องเองนะคะ ก็ได้รับยาเซตแรกนะคะ ก็จะเป็นตัว ซี บี ดี เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ นะคะ แล้วก็มีตัวแคนนามินนะคะ แล้วก็มีตัว หกสิบสี่สิบ Full Spectrum นะคะ ให้น้องไปรักษานะคะ จากปกตินะคะที่น้องเนี่ยเดินเองไม่ได้นะคะ น้องจะต้องใช้ไม้เท้านะคะ ในการพยุงตัวเอง เขาเรียกว่า walker ค่ะนะคะ ต้องใช้ walker ในการพยุงตัวเองตลอดเวลาเนี่ยนะคะ จากที่ ลุกขึ้นนั่งไม่ได้เลยนะคะ แล้วพอลุกขึ้นนั่งได้ปุ๊บเนี่ยพยายามจะเดินก็ต้องใช้ walker นะคะ ก็น้องก็มีแรงขึ้นนะคะ จากได้รับยาเซตแรกไปนะคะ น้องก็มีเขาเรียกว่าความสดชื่นนะคะ มีกำลังนะคะที่จะใช้แขนสองข้างในการพยุง walker ตัวเองเดิน จากที่เดินไม่ได้นะคะ ก่อนรับยานี่คือเดินไม่ได้นะคะ แต่พอได้รับยาครั้งแรกเนี่ยน้องสามารถลุก up ลุกขึ้นมาได้ และใช้ walker ค้ำยัน และสามารถพยุงตัวเองได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นกับน้องนะคะ หลังจากทานน้ำมันสกัดและสมุนไพรของเราไปนะคะ ในการรับยาครั้งที่สองนะคะ นะคะ น้องนะคะก็ยังได้รับยาเหมือนเซตแรกนะคะ ก็ใช้ในโดสบำบัดนะคะในการเพิ่มโดสให้มากขึ้นนะคะ รวมทั้งการให้เคมีบำบัดหรือการทำคีโมนะคะ ตัวน้องเองก็ได้ทำการรักษาควบคู่นะคะ ทั้งการบำบัดนะคะด้วยคีโม แล้วก็ใช้ตัว ซี บี ดี เจ็ดห้าศูนย์ ตัวแคนามินนะคะ แล้วก็ตัว หกสิบสี่สิบ Full Spectrum นะคะ มาครั้งที่สองน้องก็รู้สึกว่านอกจากมีแรงขึ้นแล้วนะคะ น้องมีหน้าตาสดใสขึ้นนะคะ และที่สำคัญคือน้องเนี่ยเดินได้นะคะ เดินได้โดยใช้ walker นะคะ เหมือนเดิมนะคะ โดยการค้ำยันตัวเองนะคะ ก็ สุขภาพดีขึ้นนะคะ ความแข็งแข็งแรงของกล้ามเนื้อมีมากขึ้นนะคะ หน้าตาสดใสขึ้นนะคะ น้องเองก็มีความรู้สึกว่าตัวเองมีความหวังแล้วนะคะ จากที่เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงนะคะ ใช้ยามาสองครั้ง เอ๊ะ รู้สึกแบบพยุงตัวเองได้นะ และ หน้าตาสดใสขึ้น และมีความหวังและมีกำลังใจนะคะ พอมาครั้งที่สามนะคะ ก็ได้รับยาเซตเดิมเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีตัวแคนามินนะคะ ซี บี ดี เจ็ดห้าศูนย์ หกสิบสี่สิบ Full Spectrum นะคะ ตอนนี้นะคะ ผลเลือดนะคะ ผลเลือดของน้องนะคะ ค่อนข้างเป็นปกตินะคะ แล้วก็ค่าเลือดต่างๆเป็นปกติดี ตอนที่ ที่ผ่านมาน้องมีอาการปวดหัวใช่ไหมคะ มาครั้งนี้นะคะ อาการน้องอ่ะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ อาการเหนื่อยล้า อาการอ่อนเพลีย อาการปวดหัวดีขึ้นนะคะ ที่สำคัญน้องก็มีกำลังใจแล้วก็มีความหวังมากขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาในการรับยาครั้งที่นะคะ ครั้งต่อไปครั้งที่ห้า ครั้งที่หกนะคะ รวมถึงครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ดก็จะมีตัวบูมูลนะคะ เพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็มีตัวบูกีนนะคะ เพิ่มเข้าไปด้วย ตัวยาก็ยังมีตัว เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ ตัว ซี บี ดี เจ็ดห้าศูนย์ ตัวแคนามินนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ผล เอ็ม อาร์ ไอ ออกมานะคะ ปรากฏว่าก้อนเนื้อที่สมองเนี่ยที่มีหลายก้อนเลยที่มันกระจายนะคะเอ่อมันมันได้ยุบตัวลงนะคะ ขนาดก้อนเล็กลงนะคะ แต่เนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ได้ให้ report เอ็ม อาร์ ไอ ออกมานะคะ คุณหมอแจ้งแค่ว่าผลเลือดดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญคือก้อนมะเร็งยุบตัวลงนะคะ ก้อนเล็กลงนะคะ และก็ไม่มีการกระจายเพิ่มนะคะ และที่สำคัญก็คือน้องเนี่ย ไม่ไม่ได้ให้อาหารฟีดทางสายยางแล้ว ปัจจุบันนะคะ น้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มากเลย จากการที่ใช้ walker นะคะ ตอนนี้น้องสามารถนะคะ เดินเองได้เป็นปกติแล้วค่ะนะคะ และสามารถรับประทานอาหารอ่อนๆเองได้แล้วทางปาก โดยไม่ต้องให้ใช้สายยางเลยนะคะ ที่สำคัญคือน้องไม่มีอาการปวดหัวนะคะ มะเร็งก็ไม่ลามเพิ่มเติม ก้อนในสมองก็ยุบตัวลงนะคะ ผลเลือดค่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวก็ดีขึ้นนะคะ ผ่านไปเป็นเวลา สอง ปีนะคะ ที่น้องรักษาตัวกับเรานะคะ ปัจจุบันน้องสามารถเดินได้เองนะคะ แล้วก็จากที่ร่างกายผอมโซนะคะ ถ้าได้ดูตามรูปจะเห็นว่าตอนนี้น้องฝ้ายน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือหน้าตาที่เคยทรุดโทรมนะคะ ผิวพรรณเหี่ยวย่น ปัจจุบันนะคะ น้องฝ้ายอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นนะคะ หน้าตาสดใส ทานอาหารเองได้เยอะขึ้นนะคะ และเดินนะคะ เดินเหินได้เหมือนคนปกติเลยค่ะนะคะ ในส่วนของการดูแลตัวเองนะคะ แน่นอนว่าทางจิตอาสาเราต้องการคุมเรื่องอาหารนะคะ เมื่อคนไข้ไม่ได้ให้คีโมแล้วนะคะ ยังจะต้องคุมเรื่องอาหารอยู่นะคะ ทานเนื้อสัตว์ให้น้อยลงนะคะ ออกกำลังกายมากขึ้น เน้นทานผักผลไม้มากขึ้นนะคะ ดูแลตัวเองทำจิตใจให้ผ่องใส ออกกำลังกายนะคะ เป็นประจำทุกวันนะคะ ปัจจุบันน้องฝ้ายนะคะ ที่เหมือนจะแขนขาลีบนะคะ เนื่องจากเคยนอนติดเตียงมาในสักพักหนึ่งเนี่ย จากการที่ใช้ walker แล้วแบบไม่มีแรงกล้ามเนื้อขาเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ น้องเหมือนคนปกตินะคะ สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ เดินได้เดินเหินได้ปกติแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการของทางสมองโรคทางสมองเลยนะคะ ระบบประสาทนะคะต่างๆดีขึ้น นะคะ เมื่อก่อนทานอาหารก็ได้น้อยใช่ไหมคะ แล้วก็กลืนลำบาก ปัจจุบันนะคะ น้องก็สามารถกลืนอาหารได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็เป็นปกติดีขึ้นแล้วนะคะ ในการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถนะคะ สอบถามได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่าง ตามบาร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของจิตอาสานะคะ ที่บางท่านอยากจะติดต่ออะไรมาก็ให้ติดต่อได้ตามเพจแม่มดกัญชานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม หรือรายละเอียดเกี่ยวกับโรคนะคะ ติดต่อได้ตามข้อมูลคอนแทคด้านล่างเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สิบคำถามกับหมอเกรซต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ